ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างนอบางใจ
บางช่วงบางตอนระหว่างการไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผู้ชมครับหลังจากที่ได้มีการเคลียร์ใจกับทางแพรวพราวแสงทองไปแล้วนะครับแต่ก็ต้องพูดกันตรงๆคือเจ็บแล้วนะครับแผลเนี่ยมันก็ยากที่จะฟื้นคืนต้องใช้เวลาครับผู้ชมครับอารมณ์มันค้างใช้คำนี้ดีกว่านะครับหลังจากที่เคลียร์กับแพรวพราวแสงทองเสร็จแล้วมีการมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับครับรวมไปถึงมีการขายของ มีบางช่วงบางตอนในไลฟ์สดซ้อมลูกคอครับหลังจากที่ต้องขึ้นโชว์เดี่ยวแล้วนะครับในฐานะโตเกียวมิวสิกเนี่ยนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซ้อมลูกคอเพลงอะไรบ้างรู้ไหมครับ ตั๋วแฟนว่าจังใดนี่นะแล้วก็ จบแบบเท่ๆนี่แต่ละเพลงคือคุณผู้ชมแสบถึงทรวงอย่างที่ผมบอกว่าเออโหนี่ซ้อมคอแต่ละเพลงเนี่ยแฟนคลับนี่ถึงใจสะเทือนใจมากเจ็บจี๊ดถึงทรวงครับผู้ชมครับนี่อย่างเพลงนี้ผมบอกว่า ตั๋วแฟนว่าจังใดนะครับมาสะท้อนก็คือมันค่อนข้างจะตรงกับ สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะครับลองไปฟังครับ
มือเจ้าไปดี มันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคงลบเจ้า ออกจากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวความหักสองเฮา ยินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงลู ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิปลุ่ม หัวใจ สำได้
นี่ครับคุณผู้ชมขับร้องบทเพลงหลายคนบอกว่าโอ้โหไม่เคยฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้องเพลงแล้วอินขนาดนี้นะครับอินเพราะว่าเรื่องราวในเพลงเนี่ยเหมือนมันจะ กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ยังไงอย่างนั้นครับ